ใบแมงลักจ้าทุกคน ผักอีตู ที่ปลูกเองในกระถางนะจ๊ะดู
ตัดเอาเลยนะคะดูใบสวยๆงามๆเลย ตัดมันจะได้แตกใบใหม่ พริกหน่อยสิ พริกตัวเองหอมๆเลยจ้า มานะคะทุกคน มามามา เปิด รูดเอาเลยจ้ารูด
ก่อนจะพาแซบนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวตาจะพา ลวกดอกแคฝรั่งที่แช่ ช่องแช่แข็งไว้นะคะ กับยอดไชเท้าจ้า ยอดไชเท้าละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ อันนี้ คะน้า ดอกแคฝรั่งจ้า ที่เก็บตอน ช่วงมันออกใหม่ๆนี่ สาวตาลวกแล้วก็ใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ ดูได้กิน ยามหนาวแล้วนะจ๊ะ ยามหนาวมาแล้ว นี่ก็ยอดไชเท้าอ่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวตาจะไปลวกน้ำร้อนอีกสักนิดหนึ่งนะคะ มาลวกผักอีกรอบนะจ๊ะ เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วจ้า ทีนี้ก็ใส่ผักลงไปลวกเลยนะคะ ลวกพอมันร้อนนะคะ ประมาณ 1-2 นาที ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ เอาขึ้นได้เลยจ้า ทีนี้ก็มาลวกถั่วแขกต่อเลยนะคะ อันนี้ถั่วแขกเอาออกจากช่องแช่แข็งเหมือนกันด้วยจ้า ลวกพอให้มันนิ่มเลยนะคะ ลวกไว้ประมาณ2 นาทีนะคะ เอาขึ้นได้แล้วจ้า นี่2 นาทีผ่านไปนะจ๊ะ นิ่มแล้ว ใบแมงลักจ้าทุกคน ผักอีตู ที่ปลูกเองในกระถางนะจ๊ะดู สวยงามมากเลย เดี๋ยวสาวตาจะตัดเอาไปกินกับ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะจ๊ะดูใบมะกรูดก็งาม เดี๋ยวจะเอาเก็บใบมะกรูดนะคะ เอาไปใส่ น้ำซาวปลาร้าด้วยเด้อ
ตัดเอาเลยนะคะดูใบสวยๆงามๆเลย ตัดมันจะได้แตกใบใหม่นะคะ สวยเลยปลูกในกระถางนะคะ
ใบมะกรูด เดี๋ยวจะเด็ดเอาไป ใส่ น้ำยา น้ำซาวข้าวปุ้นนะ เอาพอประมาณจ้า พอแล้วแค่นี้พอ ได้ที่แล้วค่ะน้ำซาวปลาร้าของสาวตานะคะ สาวตาจะใส่ กระชายไปด้วยเพิ่มความหอมนะคะ นี่ก็มาฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปเลยนะจ๊ะทุกคน หอมๆเลยจ้านัวมากๆเลยจ้าเพื่อนๆจ้าพร้อมแล้วจ้าไปจ้าแซ่บๆกับสาวตาด้วยจ้าเด้อ จุงกะไม่เอาบองโอนกรุบกรุบเคนียเจลอสนองสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะพบกับช่องสาวตาพาแซ่บมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ววันนี้พากินอะไรเหรอจ๊ะขนมจีนซาวน้ำจ้า มีตีนไก่อวบๆด้วยนะจ้าอยู่ข้างหน้านี่เลยโอ้โหขนมจีนเป็นกิโลเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ามอเดอร์บองโอนมอเดอร์โฮบนมรุยพอง ขยมเด้อไงเนี่ยนมรุย ดะตึประเหาะโอ้ยนัวนัวแซ่บๆเลยจ้ามามาจ้ามอเดอร์แม่มอแม่น้อยสรอกมอเดอร์หบใบ หบนมรุยพองกดกระหม่อมเด้อมอเดอร์เอาเลยจ้าจัดการเลยราดน้ำยาสาวน้ำสาวข้าวปุ้นน้ำสาวปลาร้าด้วยจ้า น้ำยา สาวน้ำนี่นัวมาก ราดลงไปเลย เด็ด หอมกระชายมากเลยค่ะทุกคนอู้ละละ เติมด้วยพริกป่นซะหน่อยสิหน่อยๆแล้วโอ้เยอะไปไหมเนี่ยเผ็ดนะนี่ เอาละค่ะไม่รอช้ามาเลยมาเลยมาเด้อมาเด้อ ถั่วแปบโรยลงไปเลยจ้า ถั่วแปบลวก หัวยอดไชเท้า ที่เก็บไว้เมื่อหน้าร้อนนะจ๊ะโอ้โหดู รสชาติยังเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ไอ้ ดอกแคฝรั่ง นัวมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า ตีนไก่อวบๆเลย โอ้ อร่อยจริงๆค่ะมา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  ผักก็มีใบอีตูเด้อพาไปเก็บตอนต้นคลิปนั่นน่ะ สาวตากินแล้วนะคะหิวจ้าหิวมาเด้อทุกคนมา คิดถึงนะคะคิดถึงเพื่อนๆร่วมช่องทุกๆคนเลย นัวมากเลย ราดลงไปอีกสิ ใส่พริกอีกหน่อยสิ พริกคั่วเองหอมๆเลยจ้า มานะคะทุกคนมามามา เด็ดสารตีเลยจ้า ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน Basilic ได citronnelle ใบแมงลักหรือภาษาฝรั่งเศส Basilic ได citronnelle รสชาติยังได้อยู่นะคะ แคฝรั่ง เก็บเมื่อหน้าร้อนอ่ะ สาวตาลงคลิปให้แล้วนะคะ วิธีเก็บรักษา ถนอมอาหารไว้กินหน้าหนาวอ่ะกับผักสดๆแบบนี้นะจ๊ะลงคลิปให้แล้วจ้า ย้อนไปดูได้เลยนะคะ ซด น้ำแกงหน่อยสิ รส นัวที่สุดเลยจ้า ยังได้รสชาติหวานๆเหมือนเดิม ของดอกเคฝรั่ง บ้านใหม่ อยู่ติดถนน รู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสาวตาเนี่ย ย้ายบ้านแล้วนะจ๊ะ2 เดือนแล้วจ้ะ ช่วงนี้ทำงานเยอะ ถึงไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยจ้ะ คิดถึงทุกๆคนเลยนะคะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินแล้วจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ สำหรับตีนไก่เนี่ย สาวตาก็ ต้มต่างหากจ้ะ ต้มกับตะไคร้ใบมะกรูดเกลือ ต้มพอเปื่อยได้กิน เอามาใส่ ไว้ข้างๆแบบนี้ ไม่สุภาพยังไงขออภัยด้วยจ้ะเด้อ แนวกินแซ่บเนาะจ้า มีลูกชายอยู่ด้วยนะคะวันนี้อยู่ในห้อง เล่นเกมของเขาอยู่ อากาศดีนี้ ไม่แดด แต่ก็หนาวอยู่ด้วยจ้ะหนาวแล้วหนาวมาแล้วจ้าหนาวมาแล้วทุกคน รูดเอาเลยจ้ารูด Ça, c'est fleur de acacia. ภาษาฝรั่งเศสดอกแคฝรั่งคืออากาเซีย อากาเซีย ผักอีตูนี่แม่งามงาม ปลูกในกระถางได้กิน พ้นหน้าร้อนเลย ที่เหลือน่ะ เดี๋ยวสาวตา จะไปตัดแล้วก็มาล้าง ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ล้างเด็ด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 เป็นใบแล้วก็ใส่ถุง ไว้กินหน้าหนาวจ้า อยู่เมืองหนาวก็อย่างนี้เลยเนาะ ผักหน้าหนาวมันแพง ปลูกกินเองก็ได้ก็จัดเลยจ้า ขนมจีนเป็นกิโล หมดเลย เหลืออยู่หน่อยนึง เอาละค่ะ อิ่มแล้วนะจ๊ะ เอาละจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคน มีความสุขมีความเจริญถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้สาวตาด้วยเด้อจ้าเด้อแล้วสาวตาจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะจ้าจะได้ไม่ลืมหน้าลืมตากันด้วยจ้าขอบคุณนะคะอีกครั้งค่ะที่เข้ามารับชมและกำลังใจดีๆทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะเอาละจ้าบ๊ายบายจ้าขอให้มีความสุขนะคะบ๊ายบาย